พามาชม ต้นแคครับ เริ่มออกดอกแล้ว ผมปลูกไว้สี่ต้น แต่ ฤดูอื่นๆจะออกน้อยออกไม่มาก หน้าหนาวจะออกเยอะครับ ดอกแค ใบแคนี่กินได้หมดครับ มีประโยชน์มาก นี่ครับออกดอกเยอะ แล้ว มีธาตุ แคลเซียมฟอสฟอรัส พวกวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามินซี บำรุงสายตาครับจิ้มน้ำพริกกินก็ได้แกงส้มก็ดีแกงส้มกับ กุ้ง กินยอดอ่อน จิ้มน้ำพริก ก็ช่วยบำรุงตับนะครับ แก้สารพิษที่มีในตับ ช่วยทำให้ ชะลอความแก่ได้ครับ ทำให้ผิวพรรณดี ดอกแคมีประโยชน์เยอะครับ ควรมีไว้ครับกินได้หมด พวกเปลือก แคก็ยังสามารถ เอาไปทำยา ฆ่าเชื้อในแผลครับ กันแผลติดเชื้อได้ครับ นี่ครับ ออกใบดี ใบกำลังงามดอกก็จะตามมาครับ นี่ครับไม่ได้ตัดกิ่งปล่อย ยันพื้นดินเลย ครับ ก็ปลูกกันไว้นะครับประโยชน์ดี